สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่พี่หมื่นขอให้ทำเค้กให้หน่อย เค้กลูกพรุน อันนี้ลูกพรุนแช่แข็งนะคะอของเราเอง เอาขึ้นมาไว้ให้มันละลาย ไข่กันของเราเอง วันนี้ทำง่ายๆนะคะ เร่งรีบ นี่เค้กก็เพิ่งเอาออกมา เอาไปละลาย ไอ้เค้กเนย เนยนี่ก็กะกะเอานะคะ แป้งสามขีด ผงฟูช้อนหนึ่ง น้ำตาลหนึ่งขีดนิดๆ ไข่สองฟอง เนยกะเอา เท่าไหร่เนี่ยร้อยห้าสิบกรัมหรือเท่าไหร่ไม่รู้อะกะกะเอานี่แหละ เอาแบบง่ายๆนี่แหละ เอาที่มีในบ้านอะตามสูตรเขามันมีของไม่ครบ เออ ก็เอาแค่เท่าที่มีไปเดี๋ยวจะไปปั่นเนยกับน้ำตาลก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาล เอ้ยใส่น้ำตาล ปั่นเค้กกับเนยเสร็จแล้วก็ใส่แป้งลงไปนะคะ ใส่ไข่ไปสองฟอง ทำง่ายๆเสร็จแล้วก็มาเทใส่พิมพ์เลยนะคะ แบ่งไว้หน่อยนึง เอาไว้ทำหน้า เอาไว้โรยหน้านะจริงๆมันต้องไปแช่ให้มันเย็นนิดนึง ให้ให้เนยมันมันจับก้อนนะนะ แต่ว่ายายไม่รีรอไม่รอช้า เคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้มันได้เต็มถาดไม่ได้ไทยถุงมือหรอกนะ มันไม่ถนัดในการทำ ปิดปิดกล้องเปิดกล้องอะนะเพื่อนๆเขาทำคนเด้อเอามาเรียงเลยจ้า จริงๆว่าจะเอาแช่ไม่แช่แล้วแหละ แช่ให้เนยมันจับตัวนะ ใหญ่ไม่ต้องอะไรมาก นี่ ไม่ต้องเรื่องมาก ไม่ต้องมากเรื่อง ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เคยเรียงก่อนเด้อขอทำก่อนเด้อ ใส่ผลไม้เยอะๆไปเลยของเราเอง เอาใจพี่หมื่นหน่อย เมื่อวานไปเก็บเห็ดก็บอกเขาว่า ลืมด้วยแหละ แฟนยายเป็นห่วง กลับมาเจอบนนิดๆ เพราะว่าบอกเขาว่าไปเก็บเห็ด กลับประมาณเที่ยงเที่ยงว่าอย่างนี้นะบอกเขา ผลสุดท้ายแฟนเพื่อนเขาไม่ได้ไปรับเขาทำงาน เขาบอกว่าไปรับตอนเย็น ก็เลยไปอยู่บ้านเพื่อน ที่อยู่แถวป่านะ แล้วไม่ได้โทรมาบอกแฟนยายเนาะลืม แกเป็นห่วง แกกลัวแบบเป็นอะไรหรือว่าอะไรเงี้ย หายเงียบไปเลยอะไรเงี้ยนะ กลับมาบ้านเขาบ่นแทนที่จะโทรมาบอกเขาหน่อย <laughs> ไอเราก็ลืมใส่ให้มันเยอะๆไปเลย มีแต่เสร็จแล้วก็เอาแป้งที่เหลือโรยไปจ้าเสร็จเพื่อนๆ เข้าเตาอบทำเร็วมากแป๊บเดียวได้แล้ว <laughs> ไปเอาไปอบนะคะ นี่เสร็จแล้วจ้า แต่ยายยังไม่นั่นนะ เอาไปให้มันไอดูดน้ำก่อน เพราะว่ามันเป็นมันเป็นลูกพรุนแช่แข็งอะนะ มันน้ำเยอะ รอให้มันรอให้มันเย็นก่อน ข้างล่างมันอาจจะไม่กรอบเพราะว่าน้ำมันเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรจ้า เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อน นี่นะคะ เสร็จแล้ว ตรงนี้มันจะเปียกๆ มันจะฝนน้ำไอ้นี่มันไอ้นั่นนะ น้ำลูกพรุน เดี๋ยวจะตัดไว้ให้พี่หมื่นเขาเขาบอกว่าเขายังไม่กินตอนนี้ เขาเพิ่งกินข้าวอิ่ม แต่ว่ายายจะตัดไว้ให้ ตัดไว้ให้กินตอนเช้า แค่ตักมาให้ดูนะคะ เพราะว่าพี่หมื่นเขาไม่กินตอนนี้ ฉ่ำๆนะคะนี่ เค้กผลไม้ แป้งเยอะแป้งน้อยๆ เนื้อเค้กเอ้ยเนื้อผลไม้เยอะๆ ยังอุ่นอยู่เลยนี่ ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆ